Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Jellyjoy นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ reaction นะคะทุกคน ซึ่งก็อยู่กับกลุ่มชาว ชาว ซี เอ ของเรานะคะ เดี๋ยวจะแปะ ไอ จี ของแต่ละบุคคลแต่ละ member ไว้เนาะ ซึ่งเอาจริงวันนี้ก็คือเรายังคนไม่ครบด้วยใช่ปะเออมีคนผิดนัดเราทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าแบบเดี๋ยวเขาก็จะมาร้อนตัวใต้นี้ ว่าเออเป็นใครเนาะ ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะมาดู เอ็ม วี BlackPink ที่เป็นวงนะคะ comeback ใหม่ใช่ปะ
จริง
เออก่อนจะ comeback เนาะ เออถามก่อน
ขายของเสร็จแล้ว
ทุกคนอะเป็นเมนใครกัน เริ่มจากฟ้าใสก่อน
อุ้ยเป็นโรเซ่ค่ะ
อ่า
แน่นอนว่าโรเซ่ค่ะ
นี่ อ่าที่ของไปรถได้เยอะมาก
ยากเหรอเฮ้ยมันมันเลือกยากนะเว้ยอ่ะน้องเกียวละกันอ่ะ
อ่า เพราะว่า
อุ้ยถ้าตามคนที่อื่นอะชอบโรเซ่
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นโรเซ่เหรอ
จริงๆก็โรเซ่แต่ตอนนี้เมนพี่จี้มาก็เมนพี่จี้ค่ะ
อ่า
อ่า
ให้ทายเลยคุณเมนใครอ่ะดูจากการแต่งตัวก่อน
โรเซ่
โรเซ่
มึงต้องจีซูจีซู
น้องเกียว
โอ้ยผมจีซูมากแต่จริงๆอะเมนโรเซ่ค่ะแต่แค่แบบอยากเป็นพี่จีซูวันนี้
อืม
ซึ่งวันนี้จะชื่อเพลงว่าอะไรคะ
Pink Venom
เวนอ
พิษสีชมพู
ได้ข่าวว่าใช้งบเยอะที่สุดของ
ถูก
วาย จี เพราะว่าเพราะอะไรคะ
จริง
จริง โอเค ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ก็ออกมาสามชั่วโมงแล้วนะคะเอ็ม
บ่ายสองครึ่ง
วี
บ่ายสองครึ่ง ซึ่งเขาออกสิบเอ็ดโมงใช่ไหม
แล้วความปังก็คือผ่านมาสามชั่วโมงแต่ เอ็ม วี เท่าไหร่ยี่สิบล้าน โอ้ my god
จริง โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดู เอ็ม วี กันเลยค่ะ โอ้โห
ใครอ่ะ
เจนนี่
เจนนี่หรอจีซู เพราะว่าเจนนี่ร้องคนแรกเหมือนเดิม โอ้โห
ชอบฉากที่เมื่อกี้อ่ะ มันเป็นแบบ
เออ
โอ้โห รองเท้าแม่
โม
รองเท้าแม่
เอาไป
พูดชื่อไม่ไหว
สีสวยมาก
โอ้โหชุดสวยจริง
สีผมสวยมากนี่ตาแดง
เว้ย
เออแค่น้องมุ้ยโปะน้ำตายาวจ้า
ฉันตาลางฟ้า
โอ้พี่สวย
อุ้ยมีความแบบ
เชี่ย
คือควีนอ่ะ
โอ้โหแต่งตาตรงนี้สวยมากเลย
I bring the pain like
โอ้โหท่าเต้น ท่าเต้นแบบเบา
สวยอ่ะ
เออสวยจริง โอ้พี่ที่ชูออกเยอะมากเลย โอ้พี่ที่ชูแบบสวยจริง
สีผม สวยมากสีผมลิซ่าสวยมาก
ลิซ่าร้องฮุก
เออ
ลิซ่าร้องฮุก
หายากเลยเนี่ย
เชี่ย ลิซ่า โอ้ยเจนนี่ใส่เสื้อบอลปะ
ใช่ใช่
แมนยูเหรอ เชี่ยโคตรปัง
อุ้ย
ไม่ไหวพี่จีซูแบบสวยมาก เหมือนใน teaser เลย
ชอบเล็บอ่ะอยากทำ
จริงจริงเดี๋ยวต้องทำ เชี่ย ชอบแบบแล้วค่ะเชี่ยสวยมาก
I bring the pain like
เนี่ยลิซ่าร้องแบบดีอ่ะแล้วเสียงลิซ่าแบบเหมาะกับการร้อง
เชี่ยสวยมาก
อุ้ยลุคนี้น่ารักอ่ะ
เออโอ้โหเจนนี่เจนนี่
เชี่ยสวยมาก
แรงมาก
อุ้ย
แรงมาก
สวยมาก
โอ้โห ไม่รู้ไม่ไหวใครไหวไปก่อน
โอ้โห คือถูกตอนนี้คือแบบสุดยอด
แม่ก็คือแม่นะคะทุกคนสวยจริงอ่ะน้องแชงอ่ะน้องแชง
มันดูมีความ reverse เนาะ
เออเออเออ
เชี่ยเมื่อกี้เจสซี่โคตรสวยอ่ะ
นี่ค่ะจ้างจ้างลิซ่าไม่ไหวนะคะ เสียงเจนนี่แบบ เดือด ลิซ่าได้อยู่ได้อยู่กลางหมดอ่ะ โอ้โห
โคตรสวยอ่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
พี่โย ดีมาก ก็คือ ไม่ไหวเจอความสวยของน้องแชงไปกระแทกตา
สวยมาก
สวยกระแทกตาไม่ไหวแล้วแต่พี่จีซูก็คือแบบ
สวยมาก
สวยมาก
สวยแบบสวยตะโกน
สวยเออสวยแบบตะโกน
กินเรียบค่ะ
แต่รู้สึกว่า part ของโรเซ่กับเจนนี่จะลดลง
ใช่
จากเดิมเพราะว่า
ใช่ใช่เจนนี่ก็ลดลง
ใช่ใช่โดยปกติแล้วเพลงอื่นๆอ่ะเหมือนเขาจะดันแบบเจนนี่กับโรเซ่เพราะว่าเป็น
อืมอืม
feel feel main ร้องอะไรอย่างนี้ส่วนพี่พี่จีซูจะเป็น
อืมอืม
feel แบบว่า vocal line ใช่ปะ
อืม
แล้วก็ลิซ่า
จะลองช่วงแบบยังไง pre-hook
เออใช่ใช่
รู้สึกว่า
เออ
ใช่
รู้สึกว่าเพลงเนี้ย part ลิซ่าเยอะ
ใช่ part พี่จีซูก็ออกเยอะเหมือน
ใช่
ใช
กัน
่
แล้วก็แบบ look สวยด้วยรู้สึกว่าไม่อยาก
สวยมาก
ชุดดีทุกชุดเลยอ่ะ
เออค่ะ ใช่แต่แบ่ง part ก็ก็ ไม่รู้สิรู้สึกว่า part ของเจนนี่แบบรู้สึกน้อยไปนิดนึงอ่ะ
อืม
อืมเหมือนเจนนี่มาแค่แบบเริ่มแล้วก็แบบแค่ประมาณ peak กลาง hook ป่ะไม่แน่ใจ
อืม
ให้คะแนน
ก็เป็นคนเปิด
ดูดอกดอกไป
ใช่ ให้คะแนน costume ก็คือ
สิบสิบ
สิบ สวยมากสวยมากสวยมาก
สิบสิบให้ทำเล็บพาตุ้มสิบ
สิบไปเลยค่ะแต่ละ look ก็คือไม่ไหวแล้วลิซ่าผมสี
สีผมลิซ่าสวย
น้ำตาล
สีออกแนวสีชมพูอะสวยๆอ่ะสีสวยอ่ะ
มากแบบส้มๆน้ำตาลชมพู ส่วนโรเซ่ก็สวยอยู่แล้ว
ใช่
มีความออกพีชนิดนึงอ่ะสี
ใช่ใช่
เออ
สวยอ่ะ
น่ารัก มากๆให้คะแนนเลยนะคะเต็มสิบก็คือให้สิบไปเลยจ้า ซึ่ง ก็นั่นแหละค่ะเป็น reaction ของพวกเรา นะคะ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ปล่อยตอนไหนเพราะว่าอยู่ที่คนตัดนะคะว่าเขาจะขยันตัดไหม อยู่ที่คนตัดนะคะว่าคนตัดเนี่ยเขาจะขยันตัดไหมนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีวงไหนที่เราชอบอีกนะคะก็ถ้าเขา comeback เนาะ
<laughs>
ถ้า comeback นะคะก็เดี๋ยวจะมาทำ reaction ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งหลายๆหลายๆวงแรกน่าจะได้ทำนะคะอาจจะเป็น
อืม
ท้ายปีเนาะ อย่าง BlackPink ก็คือแบบว่าไม่ได้ทำมาประมาณสามพันล้านปีนะคะ
อืม
เออเพลงล่าสุดเหมือนกูอยู่ป หกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
อันนี้ก็
แซวแรงมาก
แต่ตอนนี้ปีหนึ่งนะคะก็ นั่นแหละคนอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ
หรือ reaction วงไหน
ใช่ก็คือคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยถ้าวงไหนที่เราเคยดู เอ็ม วี ไปแล้วเราก็ ไม่เอา
ก็กลับมา
ขออนุญาตไม่ทำแล้ว
ขออนุญาตกดบล็อก
อุ้ยแรงมาก
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นอ่าก็คลิปไหนก็แล้วแต่
ไป
เพราะว่าถ้าถ้าคนที่แบบเคยดูในช่องก็จะรู้อยู่แล้วว่าทำ <coughs> ทำเกี่ยวกับแบบว่าในมออยู่แล้วด้วย
อืม
อ่าถ้าอยากให้รีวิวมอหรือว่าถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดติดตามเยอะๆนะคะ
ถูกต้องกดกระดิ่งด้วยเพราะแต่ไม่รู้นะว่าจะได้เอาคลิปเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหกคนก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ